เตรียมตัวให้พร้อมเตรียมใจให้ดีเพราะวันนี้ฉันจะพาทุกคนไปตามล่าหอยนางรมในราคา 10 บาทได้ยินถูกแล้วค่ะ 10 บาทเท่านั้นเพราะที่นี่คือแหล่งเพาะเลี้ยงหอยนางรมที่สดใหม่ใหญ่ ยาวและดีที่สุดในประเทศไทยตามมาค่ะทุกคนฟาร์มหอยนางรมจังหวัดสุราษฎร์ธานี
เฮ้ยข่าวไฮฮาร์ได้เวลารวมตัว
เสื้อยืดซีซั่น1ของอูจุน
ตอนนี้เปิดให้ pre-order แล้วนะ
มีสองสีให้เลือกระหว่างดำทมิฬและขาวนวล
ในราคาเพียง 490 บาทแต่เนื้อผ้าโคตรดี
สั่งก่อนได้ก่อน รายละเอียดอยู่ที่ description เลยจำเอาไว้ คุณเกิดในยุค High End
Welcome to KOT Green Channel ตอนนี้เรายังอยู่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะแล้วก็อยู่ที่อำเภอ ไม่รู้อำเภออะไรแต่ว่าตรงนี้คือชุมชนอำเภอกระแดะหรือเปล่าไม่รู้เดาเอาเขาบอกว่าชื่ออำเภอกระแดะจริงๆเดี๋ยวเราจะให้ดูไม่รู้ว่าเป็นชื่ออำเภอหรือว่ามันเป็นชื่อซอยหรือเป็นอะไรเนี่ยเห็นไหมชุมชนปากกระแดะ ซอยปากกระแดะนะคะกระแดะทั้งซอยกระแดะทั้ง KOT Green <laughs> โอเคเดี๋ยววันนี้นะคะเดี๋ยว KOT Green จะพาทุกคนไปตามล่าเห็นเขาบอกว่าที่ชุมชนปากกระแดะนะคะมันจะมีท่าตลาดอะไรสักอย่างนี้แหละมีหอยนางรมราคา 10 บาทเดี๋ยวเราไปตามดูกันเลยนะคะว่ามันมีจริงๆหรือเปล่าปกติราคาหอยนางรมนี้แต่ตัวละ20 บาท 30 บาทขึ้นไปนะคะอันนี้เรามาที่แหล่งของมันเลยที่เขาจับแล้วก็เอาขึ้นมาขายที่ฝั่งนะคะไปเดินทางกันต่อตอนนี้ฝนเริ่มตกแล้วลุย โอเคมาทุกคนจากที่เราสังเกตมานะฮะตั้งแต่เราขับเข้ามาในอำเภอกาญจนดิษฐ์มีร้านพวกที่เขาขายหอยเยอะมากๆตามข้างทางนะฮะซึ่งตอนนี้เราอยู่กันที่นี่คือที่ไหนวะ ไม่รู้ที่นี่คือที่ไหนแต่เขาเรียกว่าชุมชนอำเภออะไรปากกระแดดสักอย่างนี้แหละซึ่งตรงนี้ก็จะมีของฝากมีปงมีปูมีหอย ตอนนี้นะตามที่เราพูดไว้ต้นคลิปเราจะมาตามล่าหอยนางรมราคา10 บาทโอ้นี่ไงเจอแล้วสวัสดีครับ มีเจรักเดียวใช่ไหม
ใช่
โอเคมีเจรักเดียววันนี้มาตามล่าหอยนางรมราคา1 บาทเอ้ยไม่ใช่10 บาท อยู่ไหนนะ แต่ละ กำลังตื่นเต้นกับราคาอยู่นี่นะคะหอยนางรมราคา10 บาทมีจริงๆไว้แก เนี่ย นี่ก็คือครึ่งฝ่ามือของเราได้เลยนะฮะ ตรงนี้มีหลายราคามากเลย10 บาท 15 บาท 20 25 30 35 40 จนถึงตัวละ 70 บาทพัดทั่ว โอ้ อันนี้ก็คือฝ่ามือเราเลย โอ้ อันนี้จัมโบ้นี่คือไซส์เท่าไหร่คะ
ใช่ ไม่คิด70 บาทพอลูก
คิด 70 บาท โอเคนั่งที่ร้านแม่ได้ใช่ไหมฮะ
ใหญ่มาก ได้สิจ๊ะ
โอเคได้เลย ร้านแม่ขายอะไรบ้าง
ก็มีอาหารทะเลตากแห้ง
อ๋อ มีของฝากด้วย
ของฝากด้วยค่ะอันนั้นน้ำพริกเนื้อปูของบ้านเรา
มีน้ำ โอ้ มีแกงไตปลาแห้ง น้ำพริกมันปูม้าพะนาไซส์นี้นะฮะ เห็นใน TikTok 200 กว่าเลยนะเฮ้ยอันนี้เราต้องซื้อไปฝากเพื่อนๆแล้วนะฮะ นอกจากนั้นก็จะมีเป็นพวก อันนี้จะเป็นเม็ดมะม่วงหิมพานต์อันนี้เคยใช่ไหม
ใช่ ใช่เคยค่ะ
อุ้ยจะขนกลับขอนแก่นยังไงเนี่ย ตายแล้ว อันนี้มะม่วงหิมพานต์ที่นี่เขาเรียกว่าอะไรครับ
เขาเรียกหัวครก
อ๋อหัวครกอ๋อโอเคเคยได้ยินอยู่หัวครกนะ โอ้โห ของกินเล่น ลูกหยีกวน อันนี้กวนกับน้ำตาลเหรอครับแม่
ใช่ค่ะ
โอ้ของฝากคุณแม่เยอะมากๆ มาเดี๋ยวเราไปเริ่ม <laughs> กินเลยดีกว่า ตอนนี้เราย่อยมาแล้วตอนเช้า มีอะไรบ้าง
10 บาทก่อนไหมลูก
เอา10 บาทก่อน เอา10 บาทก่อน
เยี่ยม
เอาสัก
ได้
2 ตัว
ได้ค่ะ
เอ๊ะ หรือว่าเอา5 ตัวไปเลย
โอเค
โอเค5 ตัวแล้วก็ไซส์ใหญ่สุด5
โอเคค่ะ
ตัวไปเลยค่ะแม่ อยากตอกด้วยได้ไหม
ได้
ขอลองตอก
มาเลยค่ะ
โอเคครับ
เชิญตามเลย
นี่ฮะ บุกร้านเจลัก นี่อันนี้ก็จะเป็นบ้านแม่เลยใช่ไหมคะข้างใน
ใช่บ้านแม่
อ๋อ เป็นบ้านเลย ว้าว ข้างในมีอะไรบ้างอะคะแม่ เดินเข้าไปนู่นอะ
มันก็เป็นร้านอาหารนะอยู่เนี่ยมันจะเรียก
อ๋อเหรอ อ๋อมีจุดแบบชมวิวอะไรอย่างงี้ไหมฮะ
ใช่ก็เป็นร้านอาหารเป็นฟาร์มหอยอะไรเงี้ยเขาก็
อ๋อ อ๋อ
ใช่เป็นฟาร์มแล้วการล้างหอย
ครับ อ่ะล้างหอยก่อน
<laughs> ล้างหอยกัน
<laughs> เฮ้ยกำลังตื่นเต้นเลย จะมีสองน้ำ ให้ผมขัดไหม ให้ผมลองขัด
ลองดูไหมเอ่ย
อยากลองอยากลอง
ลอง
<laughs> มา นี่นะทุกคน ขัดหอยเอง นี่ อ๋อขัดยังไงก็ได้ใช่ไหมให้โคนออก
ที่โคน ใช่ให้ที่โคนมันออกให้มันขาวหน่อยนึง <laughs> จากดำเป็นขาว
โอเค ตื่นเต้นได้มาลองด้วยตัวเอง ตอนแรกว่าจะไปฟาร์มหอย แต่เขาบอกว่าน้ำขึ้น
อืม ใช่ต้องมาตอนเช้านะลูก
ช่วงนี้นะ อ๋อ อันนี้ผมโทรไป 2-3 ฟาร์มเลยบอกว่าจะไม่ว่าจะเช้าหรือจะเย็นเขาก็ไม่ออก เพราะว่าเสามันไม่ขึ้นเลย
อ๋อ
ใช่ อันนี้พอไหมคะ
พอแล้วค่ะ
เนี่ยดูนะ
ขาวเลย
ไม่ขาวค่ะเขียวแม่ อันนี้เขียวนะ <laughs> ปกติตัว10 บาทนี่ไซส์กี่ปีอะคะแม่
ก็ประมาณเริ่มต้นที่2 ปีนะอันเนี้ย
2 ปีขาย10 บาท
ใช่
อุ้ยแสดงว่าเวลาเราเลี้ยงนี่เราต้องเลี้ยงแบบทีละเยอะๆเลย
ใช่ทีละเยอะๆทีละ
แล้วเก็บ โอ้ย
10 ไร่50 ไร่อย่างเงี้ยแล้วก็มีคนเฝ้าแล้วก็มีกล้องวงจรปิดประมาณ15 ตัว
อุ้ย อ๋อ
ขโมยเยอะ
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 ร้านแม่บอกว่ามีขโมยเยอะกล้องวงจรปิด15 ตัว ดังนั้นถ้าเกิดเราจะมานะคะ เราต้องใส่ชุดสีดำๆแล้วปิดหน้าปิดตาไว้ แม่จะจำหน้าเราไม่ได้
สะอาดมากขับตั้งนานเชียว
เอาไม่รู้เนาะ <laughs> แม่บอกให้ขัดก็ขัดแต่ขัดให้มันขาวทำไมโอ้ ถ้าหนูเปิดร้านเองนี่ลูกค้าไม่ทันกินดอก
ต้องจะ สองท่านต่อหนึ่งวัน
<laughs> ใช่ <laughs> อันนี้ก็เพิ่งไปเก็บมาเลยเหรอ
ใช่เก็บมาเมื่อตอนเช้าเนี่ย
อ๋อ
โอเค ล้างเสร็จแล้วเราก็เทน้ำออกนี่จ้า
เทน้ำออกแล้วก็ขัดใหม่อีกรอบ
ไม่ขัดแล้ว
ไม่ขัดแล้ว <laughs> นี่ฮะอันนี้สะอาดแล้วของเราก็กินได้แหละ
<laughs> ได้เดี๋ยวเราต่อยก่อนนะ
ต่อย
ตอก
ต่อ <laughs> ต่อย
ต่ อย
อ๋อ สันขวานนี่เอาสันขวานเลย
เรา ใช่ ทันฝันเนี่ยมันจะอ้านิดนึงพออ้านิดเดียวเนี่ยนะเราก็ใช้มีดเนี่ยนะ
โอ้ งัด
งัดออกมา
โอเค
เราก็ได้หอยแล้วนี่ไงตัว10 บาท
อุ้ย อุ้ยตัวเข้าใจว่าเนื้อข้างในมันแค่นิ้วโป้งนะแค่ดูนิ้วโป้งกับเนื้อหอยนะนี่นะอันนี้คือกินได้ทั้งตัวเลยใช่ไหมแบบไม่มีไส้ไม่มีอะไร
โอ้ย ใช่เดี๋ยว โอเคเดี๋ยวแม่ล้างให้แป๊บเดียว
อุ้ยอันนี้เสร็จ 70เหรอฮะ
เหยงเขา 60 บาท
60แล้วเมื่อกี้เราสั่ง70หน้าเรากับหอย เหมือนกันเลย <laughs> มันมีแนวตอกของมันไหมฮะ
มีแนวตอกเนี่ยตอกตรงตูดของมันนะคะ
ตูดมันคือตรงแหลมๆอ๋อปลาย
เนี่ยอันนี้ปากอันนี้ตูด ใช่ตูดปากแหละตูดก็เนี่ย
อ๋อ โอเค
แคบๆ
<laughs> มันกูมันตายอ่ะ
โอ้ นิด โอ้โห ออกแรงกว่านี้นิดนึง
โอเคอยู่เฉยนะ
โอเคได้แล้ว
ฮะ
เห็นไหมมันอ้าแล้วเห็นไหมแล้วก็แงะใช่
อ๋อ แล้วใช้มีด หมุนเลย
หมุนมันมันจะมีสะดืออยู่
เอาอะไรแกนะใช่ไหม เชือบแล้วก็เปิดชับ
มันมีสะดืออยู่ลูกตัดสะดือโอเค
โอ้โห ทำไมตัวนี้มันใสๆ
ใช่เดี๋ยวล้างน้ำก่อนลูกล้างน้ำมันก็จะเห็นไหม
อ๋อ โอเค ตัวต่อไป
เก่งมากเลยอ่ะเนี่ย
อุ้ยครั้งแรกนี่ในการเปิดหอยนางรม
ใช่ มันจะมีสะดืออยู่แค่สะดือออก
สะดือเธอโอ
นี่ไงเยี่ยม้เย่เก่งมาก
ว้าว
โอ้ย
<laughs> กี่ตัวแล้ว
ไอ้หนู
ไอ้หนู
โอ้ยเก่งจังเลยอ่ะ อย่าแย่งอาชีพแม่ด้วยกันนะ
<laughs> มีที่ว่างไหมคะให้เช่า <laughs> ได้ยังออกมาลูกมาโอ
โอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
้ มาอีกตัวหนึ่งแล้ว
เห็นแล้วค่ะมาอีกตัวหนึ่ง
ตัวสุดท้าย ลงเรือน้อยลอยวนเจาะจึงจึงจึงเจาะจึงจึงมาถึงชุมชนก็ขายหอย
ขนาดก็ไม่
มีเคาะจังหวะให้ด้วย <laughs> ตัวสุดท้ายของราคา10 บาท
เก่งมากเลยนะ
<laughs> แต่เดี๋ยวเรามาแคะตัวใหญ่กันต่อ เมื่อกี้นะคะคุณพ่อเขาใช้ไอ้เครื่องฉีดอย่างที่เราเห็นอะเพื่อไล่ความสะอาดนะอ๋อไล่พวกโคลนพวกอะไรเนาะอันนี้ตอกได้เลย
ใช่
แล้วเมื่อกี้เราก็ขัดมาตั้งนาน
สะอาดมากขับตั้งนานเชียว
เอาไม่รู้เนาะ อุ้ยออกแล้วโอ้โห แม่เรียกว่ามันอะไรนะคือสะดือใช่ไหม
สะดือใช่
อ๋อมันคือมันเป็นเอ็นเนาะ
ใช่มันเป็นเอ็น
คล้ายๆเอ็นอย่างนี้
อ๋อ
นั่นแหละอร่อยเอ็นอ่ะ
เฮีย
เอ็นนี่แหละอร่อย
เอ็นนั่นแหละอร่อย
ดีก็เข้าใจอ่ะ
ถ้าสั่งวันนี้อีก2 วันถึงจะได้กิน
<laughs> อันนี้แม่ตอบดีกว่าเลยโอ้ใช้มีดได้เลยโอ้โห สภาพกล้องตอนนี้คือกระจุยเลย เศษหอยเต็มกล้องเลย นี่คือสภาพกล้องนะฮะเมื่อกี้ที่เราไปตีหอยมา กระจุยหมดเลย พวกเศษปูนเศษหินเศษที่มันติดอยู่กับหอย มาทุกคนตอนนี้เรามาเริ่มกันเลยนะฮะเครื่องเคียงก็จะมีน้ำจิ้มซีฟู้ด อ๋อ ขอชิมน้ำจิ้มก่อนวัตถุดิบอร่อยแล้วเครื่องเคียงต้องอร่อยด้วย complete ใครมาเที่ยวสุราษฎร์หรือมากาญจนดิษฐ์นะต้องมา ร้านเจลักซ์ ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์แต่อย่างใดเพราะว่าฉันดูมาจากหลายๆช่องแล้วเข้ามาร้านนี้กันก็เลยมาตาม <laughs> เราจะมากินตัวเล็กกันก่อน นี่ตัวเล็กนะ นี่ขนาดตัวเล็กนะ10 บาทไปขอนแก่นใครเขาขายกัน10 บาท <laughs> โอเคดูดิ โอ้ยมันใหญ่กว่านิ้วฉันอีกอะ เราจะใช้อันนี้ ในการรอง และเดี๋ยวเราจะใช้ น้ำจิ้มซีฟู้ดในการราด ไปว้าอย่าไว้ดังเขาว่าเราเป็นกระเทย <laughs> นี่ เต็มที่เลย อ่ะอันนี้ด้วยก็ได้อ่ะ ปกติเราไม่กินผักนะใส่สักอันนึง มันจะได้ original ทำไมเรามีความรู้สึกว่า กินหอยนางรมสดอ่ะมันไม่เหมือนกับหอยนางรมที่มันอยู่ในกล่องเนอะปะที่มันตัวแค่เนี้ย แล้วเขาเอาไปยำอ่ะอันนั้นมันดูคาวมากเลยแต่อันนี้มันนี่ขนาดสดๆนะเนี่ยมันไม่คาวเลยเว้ยแกกินหอยนางรมเขาจะกินกับช้อนได้อย่างไร เราต้องกินในเปลือกเทลงไป อ่ะลองใส่ซอสพริก ซอสพริกใส่ได้เลยใช่ไหมฮะ โอเค ใส่แค่นี้พออ่ะให้คุณผู้ชมดูนะฮะปกติจะไม่กินผักเดี๋ยวผมกินให้ดู <laughs> มันจะได้เข้าถึงรสชาติอันนุ่มลึก โคตร complete เลยตัวที่สาม แต่อันนี้เราจะลองกินกับซอสพริกอย่างเดียว วับ หอยนางรมสดๆจากเต้าเอ้ยไม่ใช่สดๆจากทะเล สดๆจากเต้า ตัวที่เท่าไหร่แล้วนี่ตัวที่สี่ โอ้มีข้าวสวยไหม <laughs> อันนี้แม่เปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะ
เปิดตั้งแต่7 โมงเช้าค่ะถึง2 ทุ่ม
โอ้ 7 โมงเช้าถึง2 ทุ่ม
ไม่มีวันหยุดนะคะ
อ๋อไม่มีวันหยุดด้วย ป่วยก็ไม่หยุด
ไม่หยุดค่ะ
<laughs> เลิศปีหน้ามาอีกแน่นอน อย่าพลาดเลยเดี๋ยวพาเพื่อนๆมาด้วยพริกเผา อีกรอบ โอ้พอมันเย็นแล้วมันรู้สึกดีอ่ะมันรู้สึกว่าสดชื่นมัน fresh มันสดมันใหม่ เคยมีใครดูดจากเปลือกแล้วบาดปากมั้ง <laughs> ไม่มีใช่ไหม
ไม่มี
หรือเราจะเป็นคนแรกนะ <laughs> เฮ้ยอร่อยมากเลยอ่ะแม่มันไม่มีกลิ่นคาวไม่มีกลิ่นอะไรเลยอ่ะ
ค่ะไม่คาว
ตัวเล็กผ่านไปตัวใหญ่คลานมา สุราษฎร์ธานีเมืองร้อยเกาะเงาะอร่อยหอยใหญ่ไข่แดงแหล่งธรรมะ ไซส์ใหญ่มาละ รสชาติมันจะคล้ายๆกับไซส์เล็กใช่ไหมคะไม่คาว
ใช่ค่ะแต่ว่ามันตัวใหญ่มันจะเหนียวกว่า
อ๋อมันจะเหนียวกว่า <coughs> คนหนึ่งนะสำลักพริก ขอบคุณครับแม่มีน้ำอัดลมขายไหมครับอ๋อเอาโค้กมีเป๊ปซี่ก็ได้ครับ
น้ำอะไรลูก ซีนะคะ
ครับนี้เลย ซอสพริก หอยฉันกินไปเรื่อยๆเลยนะ อร่อยมาก โอ้ยเย็นมาก แก โค้กเป๊ปซี่วุ้น โอ้โห โคตรดีมาเดี๋ยวเรามากินต่อ3ตัวที่เหลือนะฮะแน่นๆเลยวันนี้ จัดหนักจัดเต็มโอ้ยอันนี้ยังมีสะดือโอ้ยแม่โอ้ขอบคุณค่ะ แม่มันตัวโอ้ยมันตัว
ตัวใหญ่นะพูดถึงว่า30 บาทเอง
เปลือกแป๊บนึงนะ 30 บาทแต่คือความเปลือกมันขนาดเนี้ยทุกคนแต่ว่า
ใช่
เนื้อคือเต็ม มาต่อเลยจ้ะ โอ้โห เนี่ย เต็มช้อนพลาสติกอ่ะ นี่นะจริงๆนะอันเนี้ยเวลาปกติอะถ้าไม่ใช่หอยนางรมอะมันจะเป็นพวกหอยแมงภู่อะบางคนนี่เขาจะดึงไปทั้งตัวเลยนะแต่ว่ามันจะเนี้ยมันจะขาดคือตรงเนี้ยมันเป็นอะไรที่แบบ พรีเมียมมากๆคือมันจะกรึบมันจะกรอบมันจะแน่นมันจะหนึบมันจะหนา หลายๆคนเขาตัดทิ้งแต่ฉันกินหมด พอถึงสอนมาหลายๆคนอาจจะเคยกินแบบยำเอ็นหอยอะไรอย่างเงี้ยโหตัวหนึ่งมีแค่เดียวนะ โอ้โห สัตว์พริก มาทุกคนตอนนี้เรากินอิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก่อนที่เราจะกลับขอนแก่นเดี๋ยวเราจะซื้อของไปฝากเพื่อนๆนะคะซึ่งตรงนี้มันจะเป็นของตากแห้งทั้งหลายทั้งแหล่ถุงละ50 บาทใช่ไหมคะแม่
จ้า50 บาทเลยค่ะ
อ๋อโอเคปก
เนี่ยหมึกแห้งพ้วกปลาหวานถุงใหญ่ๆเนี่ยนะ50 บาทหมดเลยนะคะ
โอ ปลาหวาน โอเคได้เลยพวกนี้เขาไม่น่าจะกินกันปกติเขาจะกินอะไรนะที่เป็นปลาหมึกหวานๆอย่างนี้เวลาไปชลบุรีเขาจะซื้ออย่างนี้กัน
ไม่หมึกยืด อันนี้ถุงละ100เองจ้ะ
ถุงละ100โอเคโทรถามเพื่อนก่อน พี่เมย์ <laughs> อยู่นี่อยู่สุราษฎร์ร้านหอยนี่จะบอกว่าหอยนางรมตัวเท่าไหร่รู้ไหมพี่เมย์ว่าเท่าไหร่
50 10 บาท
เออ พี่เมย์ดูตัวโคตรใหญ่
โอ้ตัวใหญ่มาก
ใช่แต่อันนี้ก็ไม่ได้ซื้อไปฝากนะก็จะซื้อพวกนี้ไปฝากพวกน้ำพริกอะไรอย่างเงี้ยเห็นพี่เมย์ชอบกิน เอาอันไหน
เอามันปูมันกุ้งหอยแล้วก็ถั่วแล้วก็ทุกอย่างเลยเอาทั้งร้านเลย
เออทั้งร้านเลย โอ้โหชิบหายแล้วไม่น่าโทรไปหาพี่เมย์เลยเดี๋ยวสั่งแม่ให้แม่ไปส่งดีกว่าได้
ส่งดีกว่า ส่งดีกว่านะคะ
เอาอันเนี้ยมันมีทั้งหมดกี่อย่าง
ไตปลาแห้งมีไข่ปูมีเนื้อปู
ทาขาก็
มันมี3 อย่าง
อ๋อมี3อย่างอ๋อแต่ว่าวางหลายๆอันเนาะ
ใช่
โอเคเอาอันนี้3อย่างอันนี้แกงไตปลาคือเป็นน้ำพริกที่ตำแล้วก็ไปทำแกงเอา
ใช่อันนี้คือสำเร็จรูปมีเนื้อปลาเรียบร้อยเลย
อ๋อ
อันนี้คลุกข้าวร้อนๆได้เลยจ้ะ
อ๋อกินสดๆได้เลย
ได้เกี่ยวข้าวร้อนๆแล้วก็ไข่เจียวสักฟองไข่ต้มสักฟองเลยได้หมดนะ
อ๋อ อ๋อคือไม่ต้องเอาไปทำแกงแล้วคือกินอย่างนี้
ใช่ไม่ต้องทำแล้วทานได้เลย
เอาอันนี้ด้วยถ้าเขาฝากมาอย่างละหนึ่งแล้วก็ต้องเอาถุงเล็กไปให้เขาแล้วมันต่างกันยังไงอะสองอันนี้แม่
มันมีแบบเผาแล้วก็แบบอบจ้ะ
อ๋ออบอ๋อมันกุ้งแท้ตราแม่จิต โอเคอันนี้ด้วยอุ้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 ยอันนี้ขออนุญาตลองเอานิ้วจิบกินนะจ๊ะชึบ ฮ่าฮ่ากุ้งแห้ง อร่อยแต่ไม่เอา เอานี้ อันนี้ด้วยแม่อันนี้หอยอะไรครับ
หอยลายหอยลาย
หอยลายเผ็ดไหมครับอันนี้
สามรสออกหวานมากกว่า
ออกหวานมากกว่าเอาอันนี้ด้วยอันนี้ด้วยนี่ตอนไปพัทยากินบ่อยมากอันนี้ด้วยแล้วก็นี้จะเป็นปลาหวานไอ้สองอันนี้คล้ายกันใช่ไหมมันเหมือนกันแต่ว่าอันนึงมีงาอันนึงไม่มีงา เอาแบบมีงาได้เคี้ยวอันนี้หนึ่งมือกระตอยแบบมีไข่เอานี้ด้วย อันนี้ด้วยครับเราจะไม่ขนกลับด้วยตัวเราเองนะเราจะฝากคุณแม่ส่งไปให้ที่ขอนแก่นโอเคช่วงนี้เปิดเทอมพอดีก็จะมีนักเรียนเยอะหน่อยนะ <laughs> มา ขอบคุณครับเมื่อกี้จ่ายตังค่าของฝากไปที่เรียบร้อยแล้วเมื่อกี้ฉันเห็นลิงแกลิงอยู่ตรงนั้นแป๊บนึงนะ ฉันเอากล้องแกฉันเห็นลิง เอ้า ลิงหาย ไปแล้ว แต่กล้องเมื่อกี้น่าจะเห็นนะฮะ ตอนแรกเราก็ว่าเราอิ่มแล้วนะ ไปเห็นอีกร้านหนึ่งซื้อกลับไปกินที่โรงแรมดีกว่า <laughs> ก้ามปูใบปูใบกล่องละ100ปูใบคือปูอะไรปูเนื้อเหรออ๋อ
เนื้อครับ
อุ้ยเนื้อมันใหญ่มากเลยอ่ะ
เนื้อเหมือนเนื้อปูดำ
อ๋อ
เนื้อจะหวาน
โอเคเอากล่องหนึ่งครับดูแกดูเนื้อดิอุ้ยผมเอาอันนี้ด้วยได้ไหมอ่ะ
ได้ได้ได้เปิดได้เลย
อ๋อขอบคุณครับโอ้ไข่เอาอันนี้กล่องหนึ่ง
อันนี้สวยกว่า
อ่ะได้ <laughs> เลือกอันสวยให้เลยอันนี้ก็จะเป็นปูเหมือนกันเนาะอันนี้เป็นกั้งกุ้งด้วยครับกุ้งกล่องหนึ่งกุ้งหนึ่งกล่องครับตอนแรกก็ว่าอิ่มแล้วนะ
เดี๋ยวเลยกว่านี้อีกน้ำจิ้ม
โอ้ตอนนี้เราก็ได้ของกลับไปแล้วนะอุ้ยน้ำจิ้มน่ากินมากคุณพี่
น้ำจิ้มสามรสพอดีครับ
น้ำจิ้มสามรสเหรอมีรสอะไรบ้างพี่
มีเปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวใช้มะนาวขวดล้วนครับมะนาวลูกไม่มี
โอเค เลือกเอาภาคใต้มีกี่ฤดูนะ
สามฤดู
สามฤดู
มีฤดูฝนฤดูร้อนแล้วก็ร้อนที่หายเลย
โอเค <laughs> รู้เรื่อง <laughs> โอเคนะปีหน้าเดี๋ยวเจอกันนะที่สุราษฎร์ธานีเดี๋ยวขออนุญาตขอตัวกลับขอนแก่นก่อนครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ เดี๋ยวเราจอดรถชมวิวตรงนี้ก่อนนะฮะมันมีสะพานให้ชมวิวเดี๋ยวเราจะเอาของไว้ตรงนี้นะจ๊ะทุกคนก่อนที่เราจะกลับโรงแรมนะคะเพื่อไปกินไอ้ตัวอะไรตัวอะไร แกคือตัวอะไรปลาตีนเหรอเฮ้ยเมื่อกี้เราเจอตัวอะไรไม่รู้ว่าแก มันเด้นดุบดับดุบดับอะแล้วมันหายไปแล้วเฮ้ยดูไม่ทันน่ะโอ้ยนั่นไงนั่นไงนั่นไงมันคือตัวอะไรอะตรงขอนไม้น่ะ เนี่ยอ้าวเจ้า โอ้ยเจ้าเจ้า ฮะนะอ๋อถ้าเกิดสมมติว่าเราขยับตัว มันก็จะขยับตาม แต่มองไม่เห็นนะในกล้องอะโอเคไปทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันก่อนดีกว่าว่ามีอะไรนี่คะอุ้ยป่าแบบอุดมสมบูรณ์มากเนี่ยแกดูดิ วิวสวยจัด จ้าจ้าดีดาดีดา ดาจ้าจ้าดาจ้าดีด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 ีดา เกงจะหลุดตุดดูดิ ยุงนะ ยุงดุมาก โอ้มันกัดจมเขี้ยวเลยตัวนี้เขาบอกว่าถ้าเราจะฆ่าสัตว์เราต้องอย่าทำให้สัตว์เอา ว่าจะบอกว่าอย่าทำให้สัตว์ทรมานแล้วก็จะตีมันตายทีเดียวไปเลยมันบินหนีไปแล้วอุ้ยฉันชอบป่าแบบนี้มากอ่ะ ลงไปมันจะมีตัวอะไรมากัดเราไหมวะเนี่ยโอ้โห ต้นไม้ล้มเสาปูนแบบทะลุเลยถ้ามันล้มใส่หัวเราเราน่าจะเดสมอลเล่นะอุ้ยถ้าฉันกระโดดลงไปนี่คือโดนแทงได้เลยไหมนี่ มันคือต้นอะไรนี้มันเป็นน้ำหนามนะอุ้ย Amazing ชิบหายแล้วมีสองทางแยก ทางนี้แล้วกันเฮ้ยถึงแล้วโอ้ มันสุดแบบลูกหูลูกตามากแกดูดิ ว้าว Oh my god เฮ้ยนี่คือต้นอะไรก็ไม่รู้นะมันอยู่ในน้ำน่าจะเป็นต้นพวกนี้นะใบมันเหมือนกัน มันอยู่ในน้ำได้แล้วฝั่งนู้นก็จะน่าจะเป็นพวกขนำนะเขาเรียกว่าขนำที่เป็นแบบเป็นฟาร์มออกไปแล้วเป็นแบบว่าเราสามารถขึ้นไปข้างบนนะมันเป็นเหมือนที่พักน่ะขนำเป็นใช่ไหมวะ แป๊บนึงนะขอถาม Chat GPT ก่อน Chat GPT ลืมล็อกอิน Gemini ก็ได้ขนำคืออะไร ขนำคือกระท่อมชั่วคราวนะคะซึ่งมันเป็นภาษาใต้แต่ว่าตอนที่เรามาสุราษฎร์เนี่ยก่อนที่เราจะมาร้านคุณแม่รักอะค่ะตามล่าหาหอยราคา10 บาทนะคะก่อนหน้านั้นน่ะฉันติดต่อกับฟาร์มหนึ่งไปซึ่งเราต้องออกเรือไปตั้งแต่เช้ามืดเพื่อเก็บหอยนางรมที่ว่าเขาเลี้ยงไว้ตามแบบมันจะเป็นแท่งปูนเนาะเขาผลิตมาเพื่อให้หอยนางรมมาเกาะเขาบอกว่าช่วงนี้น้ำมันขึ้นมันเป็นช่วงที่มรสุมแล้วก็พายุเข้านะคะซึ่งเราไม่สามารถออกเรือไปหาหอยนางรมได้ซึ่งถ้ามันเป็นไปได้นะคะเราจะสามารถออกเรือไปหาหอยกับเขาแล้วเราก็จะขึ้นขนำเพื่อไปกินหอยที่เราเก็บมาสดๆนะคะแต่ว่าก็ไม่เป็นไรเราได้กินหอยเจลักราคา10 บาทแล้วเราก็ complete แล้วกับการมาสุราษฎร์ธานีนะคะ ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับเป็นชมวิวเหรอ ขอเดินชมวิวบ๊ายบาย มาแกถึงโรงแรมละเราต้องกินปูที่เราซื้อมาให้หมดนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวจะกลับขอนแก่นแล้วอุ้ยกล่องละ100คุ้มนะเนี่ยแกดูดิเนื้อปูตัวใหญ่มาก เรามาลองชิมกันดูน้ำจิ้มอย่างที่เขาบอกไหม เขาไม่ได้โกหกเรา น้ำจิ้มมีรสเปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยว <laughs> โอเคค่ะทุกคน ถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะและฝากผลิตภัณฑ์ High End ทุกชนิดเลย แล้วก็เพอร์พิงนะจ๊ะอยู่ไหนล่ะ โอ้เก็บใส่กระเป๋าแล้วเตรียมกลับละไปสำหรับคืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์จ้า ขอกินกุ้งต่อก่อนนะ บ๊ายบาย
ตอนนี้คุณสามารถสั่งซื้อเข็มกลัดนี้ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยในราคาเพียงแค่ 390 บาทเท่านั้น และนี่ก็เพื่อทุนในการสร้างโรงเรียน High-end High School ในฝันของพวกเรา สั่งเลย